เอาละต้องถามคุณผู้ดำอย่างนี้พอจะรู้เรื่องของตีใหญ่บ้างไหม
ตีใหญ่เป็นละครไม่ใช่เหรอพี่
จริงๆแล้วเป็นเรื่องจริงนะฮะ
คุณกำลังจะบอกว่าตีใหญ่นี่มีตัวตนจริงๆ
เอาก็เรื่องจริงสิจริงแล้วเนี่ยนะฮะนอกเหนือจากที่เขาชื่อดังแล้วเนี่ยนะครับเขายังบอกว่าตีใหญ่เนี่ยนะฮะมีเรื่องคาถาอาคมมาเกี่ยวข้องด้วย
อ๋อเหรอ
จริง
ที่เขาบอกว่ารอดมาโดยตลอดหนังเหนียวยิงไม่เข้าตำรวจจับไม่ได้จนเป็นตำนานเนี่ยนะ
ถูก คืออันนี้ซะจริงหรือไม่จริงเนี่ยผมผมไม่สามารถยืนยันได้
เออ
นะครับแต่ที่แน่ๆประวัติของตีใหญ่นะฮะคือหนังเหนียวคงกระพัน
เออ
ที่สำคัญที่สุดนะฮะเขามีครูมีอาจารย์ที่ดีแต่ไม่ค่อยมีคนรู้ว่าใครคืออาจารย์หรือครูของตีใหญ่
ถ้าสมมุติจะในละครเขาจะบอกว่าเป็นพระรูปหนึ่ง
อืม
ที่จังหวัดสมุทรสาครซึ่งมรณภาพไปแล้วเนี่ย
เผาไม่ไหม้
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ตามข่าวว่าอย่างนั้น
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะเขาบอกทุกวันนี้ต้องเก็บกระดูกของท่านเอาไว้ด้วย นี่ไงนี่ไงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะ
อ๋อเหรอ
มูไนท์ไปทำบุญนะครับจะพาไปทำบุญนะครับไปไหว้พระสงฆ์รูปหนึ่งที่แม้แต่ตีใหญ่
อืม
ยังต้องยอมให้ครับ มูไนท์ไปทำบุญ
ข่าวดังที่ขึ้นหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งทุกฉบับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ยังเป็นที่กล่าวขานกันจนมาถึงปัจจุบันร่างของพระครูสมุธรรมสุนทรหรือหลวงปู่สุดเจ้าอาวาสวัดกาหลงเผาไหม้ไม่หมดเป็นที่อัศจรรย์ของประชาชนอย่างมากแม้ร่างจะเป็นเนื้อหนังที่ถูกเผาหมดแล้ว แต่กระดูกยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่บิ่นหรือแตกร้าวแต่อย่างใด
ก็ขึ้นไปตอนที่พระราชทานนะคะ เจ้าคณะจังหวัดเนี่ยก็จุดไฟไม่ติดเหมือนกัน คือไม่ติดจุดเท่าไหร่ก็ไม่ติด อาจารย์ อ่าที่ที่ร่วมจัดงานกับป้าเนี่ยอาจารย์วัดขวางเนี่ย ก็เลยอธิษฐานดึงสายสิญจน์จากโลงลงมาแล้วก็จุดดอกไม้จันทร์ก็ติด
แต่อัศจรรย์ตรงที่ว่านะครับไฟไม่สามารถทำอะไรกระดูกท่านได้นะครับถามว่าหลวงปู่ทำไมอยู่ยงคงกระพันเพราะหลวงปู่เป็นเจ้าของยันตะกร้อเหตุใดที่หลวงปู่คิดถึงยันตะกร้อเพราะว่าตะกร้อไม่แตกเหนียว
สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านมั่นใจว่าเป็นปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สุดเพราะท่านสำเร็จวิชาอยู่ยงคงกระพันชาตรี ทำให้สังขารของท่านไม่สามารถเผาไหม้เหมือนคนธรรมดาทั่วไปได้ นอกจากท่านจะจุดไฟเผาเรือนร่างของตัวเองตามที่ท่านเคยลั่นวาจาไว้
พอสี่ทุ่มป้าก็จะขึ้นไปข้างบนคนเดียวก็ไปขอเจ้าหน้าที่เขาบอกขอดูเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมว่าร่างท่านจะไหม้ไหม เจ้าหน้าที่ทำไฟเขาบอกว่าป่านนี้ไหม้แล้วหมดแล้วล่ะป้าสองชั่วโมงแล้วศพตั้งยี่สิบปียังไงก็ต้องไหม้บอกเราอยากเห็นอยากดูขอเปิดให้เราดูแต่พอเปิดดูเนี่ยสิ่งที่เราเห็นมันอัศจรรย์จริงๆมันมันเหลือเชื่อที่เรา พูดไม่ถูกว่าเราเห็นอะไร ท่านลอยเหนือไฟ แต่ผ้าท่านไหม้หมดจีวรท่านไหม้หมดเหลือแต่ร่างท่านเป็นรูปร่างท่าน
หลวงปู่นะครับให้ทุกอย่างและหลวงปู่ก็มีอมตะวาจาว่าพึงรักษาความดีประดุจเกลือรักษาความเค็มนี่คืออมตะวาจาของหลวงปู่สุดครับ
วัดกาหลงแห่งนี้เป็นที่เลื่อมใสของศาสนิกชนจากทั่วสารทิศ โดยเชื่อกันว่าถ้าได้มาสักการะหลวงปู่สุดจะแคล้วคลาดกับอันตรายเรียกได้ว่าภัยต่างๆจะไม่สามารถระคายผิวได้หากยึดถือหลวงปู่ไว้ในใจ ตำนานความเหนียวของท่านประจักษ์ให้ผู้คนเห็นเมื่อความร้อนของไฟขนาดสามร้อยองศาเซลเซียส ไม่สามารถเผาโครงกระดูกของท่านให้มอดไหม้ไปได้ รวมไปถึงประสบการณ์เครื่องรางของขลังที่ท่านฝากไว้ จึงทำให้มีผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามากราบไหว้กันอย่างไม่ขาดสาย และข้อมูลที่ยิ่งยืนยันความคงกระพันของหลวงปู่สุดก็คือ ท่านเคยเป็นอาจารย์ของตีใหญ่
ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ หลวงพ่อพยนต์เจ้าวาด รูปรองจากหลวงปู่นะครับหรือเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ที่ดูแลหลวงปู่ก็ได้ทำการกราบทูลเชิญนะครับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับได้มาเททองหล่อวิหารหลังนี้ไว้ บริเวณโบสถ์เนี่ยนะครับจะเป็นประวัติของวัดกะหลง เป็นวัดเป็นบริเวณลายนะครับจะเป็นของวัดกะหลงซึ่งเป็นป่าเบญจพรรณมีนกสาลิกามีเสือเพ่นมียันตะกร้อก็ความหมายจะอยู่ในบริเวณหน้าต่างและครับลายต่างๆ ครับอันนี้เป็นพระประธานที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับได้เททองหล่อไว้นะครับได้เททองหล่อไว้ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งซึ่งตอนนี้ก็ได้ปิดไม่ให้โยมปิดทองแล้วเพราะเริ่มปิดเริ่มเยอะก็จะไม่เห็นพระนามาภิไธยย่อ มวกของพระองค์ท่านนะครับแล้วก็ได้พระราชทาน อักษรย่อไว้ที่พระทิพย์หน้าของพระพุทธองค์นี้นะครับ
ทุกวันนี้หลวงปู่สุดวัดกาหลงก็ยังคงเป็นที่พึ่งทางใจให้คนได้ร่วมทำบุญเข้าหาวัดกันมากขึ้นนอกจากวิชาอาคมเครื่องรางของขลังที่ท่านทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังแล้ว ยังมีคติธรรมหลายข้อคิดที่ท่านฝากไว้นับเป็นบุญหากได้ไปกราบสักการะสักครั้งเพราะขนาดตีใหญ่ยังต้องก้มหัวสักการะบูชาเลยครับ
โอ้โหชื่อเสียงของหลวงปู่เขาบอกว่าถ้าไปไหว้แล้วเนี่ยจะแคล้วคลาดปลอดภัยเขาบอกว่าถ้าสมมติเราจะไปไหนอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสไปบูชาหลวงปู่ศุขนะฮะไปไหว้ปุ๊บแคล้วคลาดปลอดภัยแต่อยากให้ยึดมั่นในคำสอนของท่านด้วยนะฮะคือการแยกแยะเรื่องความดีกับความชั่วนั่นแหละสำคัญ
ฮะ ถูกต้อง โอเคนะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านใดนะฮะมีเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของดีทีเด็ดนะครับรวมถึงทำบุญไหว้พระนะฮะก็อย่าลืมส่งมามูกับเราได้เลยนะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ
อืม ขอบคุณที่ติดตามรายการของเราครับกลับมาพบกันใหม่นะฮะทุกคืนวันอังคารหลังข่าวค่ำสองทุ่มครึ่งเรามาร่วมครบคับจอทางมอเตอร์ไนน์ทีวีและ เอ็ม คอท HD กลับมาเจอกันฮะในรายการ
มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับคืนนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้
เอาละต้องถามคุณผู้ดำอย่างนี้พอจะรู้เรื่องของตีใหญ่บ้างไหม
ตีใหญ่เป็นละครไม่ใช่เหรอพี่
จริงๆแล้วเป็นเรื่องจริงนะฮะ
คุณกำลังจะบอกว่าตีใหญ่นี่มีตัวตนจริงๆ
เอาก็เรื่องจริงสิจริงแล้วเนี่ยนะฮะนอกเหนือจากที่เขาชื่อดังแล้วเนี่ยนะครับเขายังบอกว่าตีใหญ่เนี่ยนะฮะมีเรื่องคาถาอาคมเกี่ยวข้องด้วย
อ๋อเหรอ
จริง
ที่เขาบอกว่ารอดมาโดยตลอดหนังเหนียวยิงไม่เข้าตำรวจจับไม่ได้จนเป็นตำนานเนี่ยนะ
ถูก คืออันนี้ซะจริงหรือไม่จริงเนี่ยผมผมไม่สามารถยืนยันได้
เออ
นะครับแต่ที่แน่ๆประวัติของตีใหญ่นะฮะคือหนังเหนียวคงกระพัน
เออ
ที่สำคัญที่สุดนะฮะเขามีครูมีอาจารย์ที่ดีแต่ไม่ค่อยมีคนรู้ว่าใครคืออาจารย์หรือครูของตีใหญ่
ถ้าสมมุติจะในละครเขาจะบอกว่าเป็นพระรูปหนึ่ง
อืม
ที่จังหวัดสมุทรสาครซึ่งมรณภาพไปแล้วเนี่ย
เผาไม่ไหม้
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ตามข่าวว่าอย่างนั้น
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะเขาบอกทุกวันนี้ต้องเก็บกระดูกของท่านเอาไว้ด้วย นี่ไงนี่ไงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะ
อ๋อเหรอ
มูไนท์ไปทำบุญนะครับจะพาไปทำบุญนะครับไปไหว้พระสงฆ์รูปหนึ่งที่แม้แต่ตีใหญ่
อืม
ยังต้องยอมให้ครับ มูไนท์ไปทำบุญ
วัดกาหลงแห่งนี้เป็นที่เลื่อมใสของศาสนิกชนจากทั่วสารทิศ โดยเชื่อกันว่าถ้าได้มาสักการะหลวงปู่สุดจะแคล้วคลาดกับอันตรายเรียกได้ว่าภัยต่างๆจะไม่สามารถระคายผิวได้หากยึดถือหลวงปู่ไว้ในใจ ตำนานความเหนียวของท่านประจักษ์ให้ผู้คนเห็นเมื่อความร้อนของไฟขนาดสามร้อยองศาเซลเซียส ไม่สามารถเผาโครงกระดูกของท่านให้มอดไหม้ไปได้ รวมไปถึงประสบการณ์เครื่องรางของขลังที่ท่านฝากไว้ จึงทำให้มีผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามากราบไหว้กันอย่างไม่ขาดสาย และข้อมูลที่ยิ่งยืนยันความคงกระพันของหลวงปู่สุดก็คือ ท่านเคยเป็นอาจารย์ของตีใหญ่
ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ หลวงพ่อพยนต์เจ้าวาด รูปรองจากหลวงปู่นะครับหรือเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ที่ดูแลหลวงปู่ก็ได้ทำการกราบทูลเชิญนะครับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับได้มาเททองหล่อวิหารหลังนี้ไว้
ข่าวดังที่ขึ้นหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งทุกฉบับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ยังเป็นที่กล่าวขานกันจนมาถึงปัจจุบันร่างของพระครูสมุธรรมสุนทรหรือหลวงปู่สุดเจ้าอาวาสวัดกาหลงเผาไหม้ไม่หมดเป็นที่อัศจรรย์ของประชาชนอย่างมากแม้ร่างจะเป็นเนื้อหนังที่ถูกเผาหมดแล้ว แต่กระดูกยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่บิ่นหรือแตกร้าวแต่อย่างใด
ก็ขึ้นไปตอนที่พระราชทานนะฮะ เจ้าคณะจังหวัดเนี่ยก็จุดไฟไม่ติดเหมือนกัน คือไม่ติดจุดเท่าไหร่ก็ไม่ติด อาจารย์ อ่าที่ที่ร่วมจัดงานกับป้าเนี่ยอาจารย์วัดขวางเนี่ย ก็เลยอธิษฐานดึงสายสิญจน์จากโลงลงมาแล้วก็จุดดอกไม้จันทร์ก็ติด
แต่อัศจรรย์ตรงที่ว่านะครับไฟไม่สามารถทำอะไร กระดูกท่านได้นะครับถามว่าหลวงปู่ทำไมอยู่ยงคงกระพันเพราะหลวงปู่เป็นเจ้าของยันตะกร้อเหตุใดที่หลวงปู่คิดถึงไบ บริเวณโบสถ์เนี่ยนะครับจะเป็นประวัติของวัดกะหลง เป็นวัดเป็นบริเวณลายนะครับจะเป็นของวัดกะหลงซึ่งเป็นป่าเบญจพรรณมีนกสาลิกามีเสือเพ่นมียันตะกร้อก็ความหมายจะอยู่ในบริเวณหน้าต่างและครับลายต่างๆ ครับอันนี้เป็นพระประธานที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับได้เททองหล่อไว้นะครับได้เททองหล่อไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งซึ่งตอนนี้ก็ได้ปิดไม่ให้โยมปิดทองแล้วเพราะเริ่มปิดเริ่มเยอะก็จะไม่เห็นพระนามาภิไธยย่อ มวกของพระองค์ท่านนะครับแล้วก็ได้พระราชทาน อักษรย่อไว้ที่พระทิพย์หน้าของพระพุทธองค์นี้นะครับ
ทุกวันนี้หลวงปู่สุดวัดกาหลงก็ยังคงเป็นที่พึ่งทางใจให้คนได้ร่วมทำบุญเข้าหาวัดกันมากขึ้นนอกจากวิชาอาคมเครื่องรางของขลังที่ท่านทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังแล้ว ยังมีคติธรรมหลายข้อคิดที่ท่านฝากไว้นับเป็นบุญหากได้ไปกราบสักการะสักครั้งเพราะขนาดตีใหญ่ยังต้องก้มหัวสักการะบูชาเลยครับ
ยันตะกร้อเพราะว่าตะกร้อไม่แตกเหนียว
สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านมั่นใจว่าเป็นปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สุดเพราะท่านสำเร็จวิชาอยู่ยงคงกระพันชาตรี ทำให้สังขารของท่านไม่สามารถเผาไหม้เหมือนคนธรรมดาทั่วไปได้ นอกจากท่านจะจุดไฟเผาเรือนร่างของตัวเองตามที่ท่านเคยลั่นวาจาไว้
พอสี่ทุ่มป้าก็จะขึ้นไปข้างบนคนเดียวก็ไปขอเจ้าหน้าที่เขาบอกขอดูเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมว่าร่างท่านจะไหม้ไหม เจ้าหน้าที่ทำไฟเขาบอกว่าป่านนี้ไหม้แล้วหมดแล้วล่ะป้าสองชั่วโมงแล้วศพตั้งยี่สิบปียังไงก็ต้องไหม้บอกเราอยากเห็นอยากดูขอเปิดให้เราดูแต่พอเปิดดูเนี่ยสิ่งที่เราเห็นนั้นมันอัศจรรย์จริงๆมันมันเหลือเชื่อที่เรา พูดไม่ถูกว่าเราเห็นอะไร ท่านลอยเหนือไฟ แต่ผ้าท่านไหม้หมดจีวรท่านไหม้หมดเหลือแต่ร่างท่านเป็นรูปร่างท่าน
หลวงปู่นะครับให้ทุกอย่างและหลวงปู่ก็มีอมตะวาจาว่าพึงรักษาความดีประดุจเกลือรักษาความเค็มนี่คืออมตะวาจาของหลวงปู่สุดครับ